สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์วันหยุดหลายๆท่านนะคะ แต่วันทำงานของ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ สำหรับวันนี้จะมารีวิวรถกระบะยี่ห้อ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะนะคะ เอ็ม ซี เก้าเก้า จำหน่ายราคาเบาๆเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา โตโยต้า แชมป์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo เนาะ ภายในสีดำนะคะ ภายในคอนโซลสีดำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ในส่วนของข้างหน้าดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ โตโยต้า วีโก้แชมป์สีดำ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า เครื่องดีเซลนะคะ คุณลูกค้า เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เกียร์แบบธรรมดานั่นเองนะคะ แรงม้าก็เยอะเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันดีกว่านะคะ อ่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนอกสนใจจริงๆ ก็สามารถมาเยี่ยมชมตัวรถที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี กันได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบคันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือคุณลูกค้าสนใจรุ่นอื่นจริงๆนะคะ รุ่นอื่นโชว์รูม เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันค่ะ คุณลูกค้า คันนี้ไม่ชอบอาจจะชอบรุ่นอื่นก็ได้นะคะอ่ะคันนี้ค่ะเป็นตัว E นั่นเองนะคะ เป็นตัว E เนาะ Hilux Vigo Champ ค่ะ สวยงามทีเดียวค่ะ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ขายราคาเบาๆเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ กับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ดาวอยู่ที่ เก้า บาท ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท คันนี้ smart cab นะคะ cab เปิดได้นะคะ อ่ะนะคะ ปกติจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เบาะกำมะหยี่เนาะ แต่ว่าเจ้าของเขาไปหุ้มเบาะมาเพื่อทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณลูกค้าเบาะเขาก็เลยไปหุ้มเบาะหนังมาสวยงามทีเดียวค่ะ การดูแลรักษาก็ง่ายเนาะนะคะ คันนี้ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี นะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ สามารถเสียบ ยู เอส บี แล้วก็มี แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่เลย มัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเลขไมล์กันดีกว่านะคะ อ่า คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลนะคะ กับรถปี สองพันสิบสี่ เรียกได้ว่านะคะ ก็คุ้มนะเนาะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง หรือคุณลูกค้าอยากจะติดต่อกับ ไปปอยก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ เดี๋ยวทวนอีกรอบเนาะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ห้องเครื่องค่ะคุณลูกค้าสวยงามทีเดียวเนาะนะคะ ห้องเครื่องก็สภาพเดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ สวยนะคะ รถใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะ คุณลูกค้าใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะอ่ะเดี๋ยวขอทวนราคานะคะ TOYOTA HILUX VIGO Champ ตัวเตี้ยตัว E เนาะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสี่ ออกรถฟรีดาวน์จ่ายแค่ เก้า บาท ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจจริงๆ ก็ฝากชื่อและก็เบอร์โทรนะคะ ฝากชื่อและก็เบอร์โทรได้เลย หรือคุณลูกค้าอยากจะโทรมาสอบถามไปปอยนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ก็แวะเวียนกันเข้ามาชมตัวรถที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ได้นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน สำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารนะคะ อ่ะโทรมาเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ ใจดีเป็นกันเองนะคะ ปรึกษาได้ยิ่งกว่าคุณหมอเลยนะคะ ปรึกษาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปปอยก็ฝากอีก channel หนึ่งของไปปอยนะคะ ที่ เอ็ม ซี เก้า สามตัว ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะ คุณลูกค้าที่ติดตามนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ